รีนาชัยสวาน ไม่ว่าคุณจะมากี่ครั้ง คุณก็จะจ้องแต่รูปพวกนี้
แน่นอน มีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับรูปพวกนี้ นั่นเป็นเพราะคุณอยู่ในหมู่พวกเขา จะว่าไปฉันไม่ได้มาที่นี่อยู่บ่อยๆนะ แต่ฉันขอย้ำเตือนคุณว่าฉันอยากจะมาที่นี่เสมอเลย แต่คุณเชิญฉันมาก็แค่ตอนที่หนังใหม่ของคุณกำลังจะถูกปล่อย มันไม่ยุติธรรมเลย
และถ้าเราไม่เจอกันบ่อยๆล่ะ ผมก็มักจะให้คุณน่ะสัมภาษณ์ก่อนเสมอเลยนะ
<laughs> สบายดีไหม
สบายดีแล้วคุณล่ะ
ดีมากค่ะ ฉันรู้ว่าคุณให้สัมภาษณ์ฉันก่อน ยังไงฉันจะเป็นตัวนำโชคของคุณ
แน่นอนครับ นั่นผู้ช่วยส่วนตัวของผมครับ ฤทธีสิงหา
โอ้หวัดดีค่ะคุณผู้ช่วย
เธอเป็นเพื่อนผมรีนา
ถ้าฉันจำไม่ผิด ฉันบอกคุณไปว่าวินไม่ว่างคืนนี้ แต่คุณก็ยังมา
ค่ะฉันจำได้ คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าวินกับฉันรู้จักกันนานแล้ว ฉันรีนาชัยสวานทำทุกพาดหัวข่าวเกี่ยวกับวิน เขาพิเศษสำหรับฉันจริงๆ
แน่นอน นั่งก่อนสิ
ที่รัก คุณบาดเจ็บ ฉันตื่นเต้นมากเลยที่ได้เจอคุณจนไม่ได้สังเกตผ้าพันแผลนี่
ฉันไม่ชอบเธอเลย
เป็นอะไรไปอะที่รัก
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ เขาบาดเจ็บตอนที่แสดงบทบู๊แผลเล็กๆน่ะ
อะไรนะเธอคิดว่านี่เป็นแค่แผลเล็กๆนั่นเหรอ ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณ
ผมไม่เป็นไร
ดูที่ตาเขาสิ ใครจะไม่เคลิบเคลิ้มบ้างเหรอฮะ
นั่นไม่ใช่บทจากหนังดังเหรอคะ
ที่รัก ฉันต้องการรูปใหม่ค่ะ อันที่จริงฉันกำลังจะเขียนบทความเกี่ยวกับภาพยนตร์ ดังนั้น ฉันว่าเรามีปัญหาเรื่องผ้าพันแผลนี่แหละ
โอ้งั้น
เธอคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ปัญหาอะไรคะ
รีนาเขาน่ะแก้ได้ทุกปัญหาเลย
คุณพระช่วย ช่วยหาหมวกหรือว่าผ้าโพกให้หน่อยจะได้ไหมล่ะ เขาต้องซ่อนมันเอาไว้
ฉันจะดูให้
เดี๋ยวก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ วินมีหมวกสีดำอยู่ใช่ไหมฮะ
นี่คุณยังจำได้อีกเหรอเนี่ย
แน่นอน ฉันลืมอะไรที่เกี่ยวกับคุณไม่ได้หรอกค่ะ ช่วยไปหยิบมันหน่อยจะได้ไหมอ่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งช่วยบอกรากูว่าทำชามะนาวให้ฉันที เขารู้ว่าฉันชอบแบบไหน
ชามันนาว
กัวรีไปที่งานสังคีตบ้านคุณนายบัลลาฉันอยากให้พวกเธอสองคนไปงานแต่งวันนี้เอาเงินไป200,000ไปซื้อของขวัญดีๆนะ
ฉันจะซื้อของขวัญดีๆค่ะ
บอกฉันถ้าเธอต้องการเงินอีกเข้าใจไหม
ป้าครับ เราจำเป็นต้องไปด้วยเหรอครับส่งมาบีไปเถอะ
ทำไมชายที่น่าสงสารต้องไปทุกงานด้วยล่ะ ฉันอยากให้หลานไปกับปราจีน่ะไปเถอะ
ก็ได้ครับป้าผมจะไปในเมื่อป้ายืนกราน ไปกันเลยไหม
ครับคุณนาย
พวกเขาตกหลุมพรางของฉันละ
ครับคุณนาย ไม่ต้องห่วงครับ
ถูราชบีกับปราจี พวกเขาไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์ ที่กำลังจะรอพวกเขาอยู่ แย่จริงๆเลยนะ นี่ไม่ใช่แผลเล็กๆเลยอ่ะ
แค่แผลเล็กๆที่เราเจอบ่อยๆในกองถ่ายเนี่ย
และคุณเจ็บหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไร
ฉันควรจะได้หน้ากากมา แต่มีแค่หมวกไม่มีขอบ
<laughs> วินคะ
ผมดูเป็นไง
โอ้พระเจ้าคุณใส่แล้วมันดูหล่อมากเลย
ขอบคุณมากมาเราเริ่มการสัมภาษณ์เลยไหม
ก่อนอื่นมาเซลฟี่กันก่อนดีกว่า
ได้สิ
วิน ช่วยถอดเสื้อออกให้ฉันหน่อยจะได้ไหม ถ้ามีใครนอกจากริติจะมีรูปร่างที่ดีเยี่ยมก็ต้องเป็นคุณนี่แหละช่วยถอดหน่อยนะ
ผมพร้อมที่จะถอดเสื้อเสมอแล้ว
ว้าววินนี่มันสุดยอดไปเลย ฉันหมายถึงคุณเซ็กซี่จัง ว้าว ฉันหมายถึงนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอด น่ารัก
ถอดเสื้อออกทำไมคะ
ดีมากเลยค่ะวิน
หยุดก่อนค่ะ คุณไม่ค่อยสบายนะ
ขอบคุณคุณสิงหา
คุณมาสัมภาษณ์เขาไม่ใช่เหรอคะ งั้นก็เริ่มสัมภาษณ์กันเลยสิ
งั้นเราเริ่มกันเลยดีไหม
ได้สิ มาเลย
เอาละงั้น ช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับหนังของคุณเรื่องอิชคาหน่อย
ฉันรอให้หนังเรื่องแรกของฉันถูกปล่อยและพี่ชายของฉันก็กลัวความสูงมาก ฉันรอให้เปิดตัวหนังใหญ่ของฉัน ในขณะที่เขากำลังโปรโมทหนังเรื่องที่3ของเขาอยู่ โชคไม่เข้าข้างฉันเลยสักนิดเดียว
โชคชะตาไม่เข้าข้างฉันไม่ใช่คุณฉันเสียใจที่แต่งงานกับคุณ
นี่เธอ กาจะออยวินไม่ใช่ฉันใช่ไหม
ฉันจะต้องทำให้สำเร็จ
เธอนี่มันหน้าไม่อาย
ก็จริงทีนี้เลิกพล่ามแล้วก็ไปได้แล้วเร็วเข้า
เป็นอะไร ทำไมถึงดูหงุดหงิดล่ะ
ดูตรงนั้นสิคะ และแม่จะเข้าใจทุกอย่างเอง
นิถีเข้าใจเอาไว้อย่างนะ เธอน่ะ เป็นภรรยาของวินกุนทราเขา เธอเป็นภรรยาของนักแสดง เธอจะต้องชินกับเรื่องพวกนี้ สาวๆจะพยายามใกล้ชิดวินายักรู้หรือเปล่า รู้ไหม ฉันไว้ใจวินายักอย่างเต็มที่ เขารู้ขีดจำกัดของเขา เขาไม่เคยทรยศต่อภรรยาของเขา หมายถึงเขาไม่มีวันทรยศเธออย่างเด็ดขาด
แม่คะ นั่นแหละปัญหา เขาไม่ทรยศหนู เพราะเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นภรรยาของเขา
ตราบใดที่ฉันยังอยู่ เธอไม่ต้องกังวลไปเลย คอยดูนะ ว่าฉันจะทำยังไง
ฟังฉันนะ ฉันแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ฉันใส่สารีแพงขนาดนี้แต่ว่าคุณให้ของขวัญพวกเขาเสร็จก็ออกจากงานใน5 นาที ทำไมถึงทำอย่างนี้
ทำไม เธออยากจะช่วยผู้คนใช้ล้างถ้วยล้างจานหรือไง แล้วพูดจาเหลวไหลได้แล้วนะ
ไม่ฉันอยากพบปะผู้คนในวงการ ฉันอยากจะเมาส์มอยฉันอยากจะรู้ว่าจานวีกับไอเชนแอบกิ๊กกักกันจริงหรือเปล่า ฉันอยากรู้เรื่องความสัมพันธ์ของรานบีกับมหิราเมนูบุฟเฟ่วิเศษมากแต่คุณไม่เคยให้ฉันได้กินหรือดื่มอะไรเลยอ่ะทำไมคุณต้องรีบร้อนไปด้วย
ขอโทษนะคุณผู้หญิง ไม่มีแขกคนไหนรู้จักเธอและเธอรู้ไหมว่าเธอจะทำอะไรเธอจะต้องไปหาเหล่าคนดังและขอเซลฟี่ด้วยจริงหรือเปล่าแบบเนี้ย ฮะ เธอได้เหลือเชื่อเลยไปกันได้แล้ว
จริงเหรองั้นก็ได้ถ้าป้าถามว่าทำไมเรากลับจากงานแต่งลูกชายคุณนายพันลาเร็วนักคุณจะตอบคุณป้าว่ายังไงฮะ
ก็ได้ฉันจะตอบป้าไปกันได้หรือยังหรืออยากอยู่ต่อ
ฉันก็ต้องไปด้วยสิฉันนี่มันโชคร้ายจริงๆ
อุ๊ย ดีน่าสบายดีไหม สบายดีค่ะ คุณนายกุนทราสบายดีไหมคะ สบายดีจ้าเอาจริงสิสัมภาษณ์ไปถึงไหนแล้วล่ะ แล้วเขาได้ตอบคำถามของเธอไหม คุณนายกุนทรามาสมบูรณ์แบบเหมือนอย่างเคยค่ะ ฉันโกรธเธออยู่นะ ทำไมล่ะคะ เธอมาบ้านก็ต่อเมื่อหนังของเขากำลังจะถูกปล่อย อ๋อคุณกุนทรานะนั่นเป็นตอนที่เขาคิดถึงฉันค่ะ ไม่จริงเลย วินายักคิดถึงเธอมาก เขาพูดถึงเธอคนเดียวเมื่อหลายวันก่อนนะจริงไหม
เออครับใช่แล้วใช่
ฉันบอกแล้ว จริงเหรอคะ ใช่ ฉันจะโกหกเธอทำไม เขาเหมือนพี่ชายของเธอ เขาคิดถึงเธอมาก พี่ชาย ใช่ วินกุนทราเป็นเหมือนพี่ชายฉัน เออ